สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ วันนี้วันพุธและเป็นพุธที่ไปหาหมอที่รามานะครับ คลิปก็เลย มาสดึกเลยนะฮะ สองทุ่มนะครับ เล่านิดนึง เมื่อคืนติดซีรีส์ฮะ นอนน้อย แล้วก็ตื่นสายนะครับ ออกจากบ้านหกโมงกว่า คือการไปโรงพยาบาลรัฐเช่นรามานะครับ ปกติมันต้องออกตีห้า มันจะมีที่จอดรถชัวร์ๆนะฮะ อ่า แล้วก็ตอนนี้มันจะมีแบบที่จอดรถข้างนอกก็เขาก็ซ่อมอยู่นะครับ แล้วก็ในโรงพยาบาลนี้ก็จะมีชั้นใต้ดินประมาณสามชั้นนะฮะ เมื่อเช้านี้ก็แบบลุ้นนะฮะ แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลเข้าได้ ปกตินี่บางทีที่จอดรถเต็มที่เขาปิดเลยนะ เสร็จแล้วพอลงไปปุ๊บครับ ชั้นหนึ่งจบ ชั้นสองจบ แล้วผมขับพีอูดมันเข้าซองไม่ได้อะมันต้องไอ้มันมันต้องเข้าซองอ่ะ มันจะจอดขวางเขาไม่ได้ พอลงไปชั้นสามครับ จะเป็นที่จอดของแพทย์ของหมอ ว่างโล่งเลยแต่เราเข้าไม่ได้ แล้วก็ก่อนที่จะขึ้นเลยแบบสุดทางแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาสุดทางเนี่ยมันก็จะเหลือแต่ตอนนี้ยามเริ่มให้แบบจอดจอดแบบ กั้นเนี่ยกั้น กั้นที่ซองอ่ะ อืม จอดจอดบางซองอ่ะ เออ แบบ แทบจะหมดที่แล้วอ่ะ เออ เสร็จแล้วพอ กำลังจะออกทางขึ้นกลับไปชั้นสอง มันจะเป็นที่จอดรถแบบ อยู่ใต้อะครับ อยู่ใต้ที่แบบ ทางขึ้นทางลงอ่ะ แล้วมันเหลืออยู่ซอกหนึ่ง แล้วก็เขามีเป็นเหมือนเหล็กกั้นอยู่ เออ ไอเราก็แบบ วันนี้ก็มาคนเดียว ขับรถมาคนเดียวนะฮะ ลุ้นเข้ามาแล้ว แล้วก็ตอนนี้ซองไม่เหลือแล้ว ตอนนี้นะป่านนี้คือไม่มีซองละ เหลือแต่ต้องกั้น ซึ่งกั้นรถเราก็กั้นไม่ได้นะฮะ ก็ เอ่อวิ่งไปถามยามว่าจอดได้ไหมนะครับ แต่ก็เอาเอาเอาที่กั้นออกก่อนแล้วก็จอดนะครับ ยามก็บอกพอเดินมาถึงยามก็บอก เอ้าเข้าไปแล้วก็จอดเลย โอ้ย ที่สุดท้าย รับรองครับ รามาผมจะไม่ออกหกโมงอีกแล้วนะฮะ เมื่อเช้าออกประมาณหกโมงสิบนาทีด้วย ขึ้นทางด่วนเลยนะฮะ ขึ้นทางด่วนไปลงพระรามเก้านะฮะ แล้วก็ผ่านโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ ถึงรามาประมาณหกโมงครึ่งโอ้โหแทบตาย แต่วันนี้คนน้อยครับ กลับเร็วนะฮะ กลับเร็วแต่ก็ไปรอยาอีกนานนะ ก็ ออกจากโรงพยาบาลประมาณเกือบเกือบเที่ยง นะครับ ยังเหนื่อยเลยเนี่ยนะฮะ วันหาหมอนี่ไม่อยากทำอะไรเลยจริงๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้โดนย้ายนี่ด้วย ย้ายสิทธิ์สามสิบบาทนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปคุยกับคลินิกใหม่ อ่ะ อัปเดตชีวิตในคลิปนี้นิดนึงนะฮะ ก็เพื่อนๆอย่าบ่นหน่อย ก็มีเพื่อนๆถามมาก็ มาอัปเดตให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงวันนี้เงียบๆไปนะฮะ เออ วันนี้ดูเงียบๆนะครับ ก็ นี่แหละไปหาหมอแล้วก็นัดอีกทีก็สิบสองอาทิตย์นะครับอ่ะมา ระหว่างที่ผมพูดไปเพื่อนๆก็เห็นภาพไปนะครับอ่ะคลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ แล้วก็หลักสูตร eBay ของเรานะครับ มีเครื่องมือหาสินค้าขายดีนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเจอสินค้าก่อนแล้วก็บวกเทคนิคนะครับ เช่นคลิปนี้เรามาดูกันเลยนะครับ สินค้าตัวนี้นะฮะขายโคตรแพงเลยอะนะครับ ฝรั่งขายผมไม่เข้าใจนะ เวลาคนไทยขายที่ขายถูกถูกดูเนี่ยฝรั่งขายเมื่อ สิบห้า August สิบห้า สิงหานะครับ ขายที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ค่าส่งอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ตามภาพ เครื่องคิดเลข เนี่ยจะ keyword อะไรเดี๋ยวไปว่ากันนะครับ ก็ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ค่าส่งอีกพันก็ตกตกเกือบเกือบ สองหมื่น เลยนะครับโอ้บ้านเราบางคนบอกเพียบ ใช่ไหมอ่ะยอดขาย eBay เป็นแสนนะฮะกำไรเป็นหมื่นหลายหมื่นไม่ใช่เรื่องยากครับ หนึ่ง หาสินค้าที่ขายได้ สอง วิเคราะห์ keyword keyword สำคัญมากนะครับ ของขายได้แต่ถ้าทำ keyword ไม่ดีคนก็ search ไม่เจอก็ขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่เราต้องไปวิเคราะห์ keyword สำคัญมากว่าสินค้าตัวนี้ฝรั่งเรียกว่าอะไรเอ่อเครื่องมือ keyword ที่ช่วยได้ก็คือ Keyword Planner หรือว่าเป็นหน้า guideline keyword ของ eBay นะครับ เพื่อนๆที่เรียนกับผมนะ เอามา adapt คุณจะได้ keyword ที่ลูกค้าค้นหาจริงๆนะครับอ่ะขอเฉลยชิ้นนี้มาได้นะฮะที่โค้ด เอฟ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ เอส สาม นะครับ คืนนี้ถ้ายังไหวก็ยังมีคลิปมาเรื่อยๆนะฮะ แต่ถ้าไม่ไหววันนี้คลิปน้อยไปอย่าว่ากันนะครับนะ สองสามวันนี้นะฮะ เมื่อวานไปเจาะเลือดนะฮะ เออ แล้ววันนี้โดนสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็น ซี เอ็ม แอล เป็นเนี่ยเป็นเป็นลูคีเมียเนี่ยเขาจะให้เจาะหลังเจาะตรงไขกระดูกครับ ตรงก้นกบที่เป็นเป็นหางอ่ะแต่ยุคนี้คนที่รักษาตัวมานานนะครับ เหมือนผมอย่างเงี้ยรักษาตัวมานานเนี่ยวันนี้หมอให้เป็นเจาะเจาะเลือด คือเมื่อวานก็โดนไปแล้วห้าหลอดนะห้าหลอดอะประมาณนี้วันนี้โดนอีกหลอดหนึ่งนะฮะก็หมดเนื้อหมดตัวฮะกับเลือด <laughs> แต่ว่าคนเป็นโรคเลือดนี้บริจาคเลือดไม่ได้นะสมัยก่อนที่ยังไม่เป็นตอนแรกก็ไปบริจาคอยู่นะครับ ยังไงก็ช่วงนี้นะฮะเลือดขาดแคลนนะครับ เพื่อนๆที่ใครดูคลิปนี้ของผมนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ การบริจาคเลือดเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะฮะก็ฝากเพื่อนๆไปบริจาคเลือดด้วยนะครับ เราบริจาคไม่ได้แล้วก็ได้แต่เฝ้านะฮะแจ้งให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ไปทำบุญนะฮะไปทำบุญกันผมว่าบริจาคเลือดเนี่ยได้ได้บุญกุศลสูงมากเลยนะครับอ่ะเพื่อนๆที่ขอเฉลยนะครับ เอฟ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ เอส สาม นะครับ oatonline dot com นะครับ นี่เรามีราคาคอร์สโปรโมชั่นอยู่หน้าเว็บนะครับ หากเพื่อนๆสนใจเรียน eBay Amazon กับเรานะครับ ก็ติดต่อมาคุยกันก่อนได้นะครับ ไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com คลิกที่เพิ่มเพื่อนนะครับ เข้ามาคุยกับเรากับ ไลน์ ทันที แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้ครับ ก็เด้งมาที่ ไลน์ หรือพิมพ์เองก็ได้ครับ at oatonline นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับ เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับเพื่อนๆ แค่ Subscribe กดกระดิ่งให้กับเราครับ อ่ะ เรามาดูหลังบ้านเราหน่อยครับ ว่าวันนี้มีเพื่อนๆติดตามเรากี่คนแล้วครับ ไปดูหลังบ้านหน่อยนะครับ ล่าสุด โอ้ย หนึ่งศูนย์สามหกแปด ล่าสุดนี้ หนึ่งศูนย์สามหกสอง นะ โอ้โห มาจากไหนกันนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนเก่าที่ติดตามเราเสมอมาและเสมอไปนะครับ นะ ฝาก Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารคลิปใหม่ๆกับเราได้ก็แค่ Subscribe กดกระดิ่งที่ YouTube นี่แหละครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ